เกิดเรื่องแล้วครับ เมื่อ HP และ DELL บางรุ่นไม่สามารถเล่นไฟล์วิดีโอที่เป็น H265 ได้แล้ว โดยมีผู้ใช้งานแล็ปท็อปนะครับจากทาง DELL และก็ HP บางรุ่นนะครับได้รายงานเข้ามาว่าขณะนี้เขาไม่สามารถดูวิดีโอที่เข้ารหัสเป็นไฟล์แบบ HEVC H265 ได้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะรองรับการถอดรหัสตัวไฟล์แบบนี้ก็ตาม และทาง HP นะครับก็ได้ออกมาแถลงการว่าเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆให้ฟังนะครับ ในปีพศ 2567 นะครับทาง HP ได้ปิดใช้งานฮาร์ดแวร์ Codec HEVC ที่เป็นไฟล์ H265 นะครับบนอุปกรณ์บางรุ่น ลูกค้าต้องการความสามารถในการเข้าและถอดรหัสของเนื้อหา HEVC ในรุ่นที่ได้รับผลกระทบให้ใช้โซลูชันซอฟต์แวร์จากผู้ผลิตรายอื่น ทางฝั่ง DELL ก็ได้ออกแถลงการเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆเช่นกัน การเล่นวิดีโอ HEVC พร้อมใช้งานในระดับพรีเมียมของ DELL และในรุ่นมาตรฐานบางรุ่นสำหรับรุ่นมาตรฐานและรุ่นพื้นฐานอื่นๆ การเล่น HEVC จะไม่รวมอยู่ด้วย แต่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ HEVC ได้โดยการซื้อแอปพลิเคชันจากผู้ผลิตรายอื่นในราคาที่เข้าถึงได้จาก Microsoft Store โดยเว็บไซต์ Ars Technica นะครับได้วิเคราะห์ปัญหานี้ว่าตัว HEVC เนี่ยเป็นตัวเข้ารหัสวิดีโอทางเชิงพาณิชย์นะครับทำให้ผู้ผลิต OEM ทั้งหลายนะครับจำเป็นต้องจ่ายค่า license ในการใช้สิทธิบัตรนี้ โดยจะมีราคาอยู่ที่ 0.20 ดอลและมีแนวโน้มนะครับว่าจะมีราคาขึ้นในเดือนมกราคม 0.24 ดอลทำให้ผู้ผลิตทั้งหลายนะครับตัดสินใจไม่ต่อ license ที่กำลังหมดอายุลง โดยเหตุการณ์นี้นะครับเคยเกิดขึ้นกับ NAS จากทาง Synology นะครับโดยเขาประกาศหยุดรองรับ HEVC ที่เป็นไฟล์ H264 นะครับในปี 2024 สำหรับใครที่จำเป็นต้องใช้ไฟล์ HEVC ที่เป็น H265 นะครับเวลาจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเช็คกับตัวอุปกรณ์นั้นให้ดีว่ารองรับการเข้าและถอดรหัสไฟล์ HEVC H265 ไหมสำหรับใครต้องการตัดปัญหานะครับผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อตัว Codec HEVC นะครับได้จากตัวทาง Microsoft Store โดยจะมีราคาอยู่ที่ 0.99 ดอลลาร์สหรัฐ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้ยังไง มาเล่ากันในคอมเมนต์ได้เลย